ค่ะจากโรงเรียนร่องธารวิทยานะคะ วันนี้พาเด็กๆมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คน มาเพื่อที่จะศึกษาธรรมชาติการ การทำผ้ามัดย้อม แล้วก็เรื่องของเกษตรนะคะเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเราคาดหวังไว้ว่าเด็กนักเรียนจะได้ความรู้และประสบการณ์ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตที่ที่เต็มไปด้วยสารพิษและมลพิษในข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นครูจากโรงเรียนร่องธารวิทยาอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้ได้นำนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ได้มาศึกษา ทัศนศึกษาดูงานที่ไร่รื่นรมเพื่อการเกษตร ที่ยั่งยืนแล้วก็ได้เปิดฐานการเรียนรู้ในเรื่องของการมัดย้อมผ้าแล้วก็ฐานการเรียนรู้ต่างๆนะซึ่งคิดว่าการมาในครั้งนี้ก็จะทำให้เราได้ประสบการณ์ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คือเราห่อไข่สำเร็จนะคะ ครับอ่ะเอาวางเลย ได้ไหม อ่ะมา อ่าเพราะว่าดินมันยังไอ้นี่ไงลูก ใช่
ยังไม่
ใช่ต้องค่อยๆดันขึ้น
อ๋อค่อย
ๆค่อยๆดันขึ้นลูก
ผมก็ดันขึ้นแต่มัน
เราต้องกด ให้มัน
ค่อยๆดันขึ้น
ดันขึ้นดันขึ้น ค่อยๆคืนนี้
โอ้ปันดีน้ำมัน
อ่าโอเค เยี่ยมเลยอันนั้นลูก
วันละ หนึ่งได้หนึ่ง
อ่า
อันนั้นได้หนึ่ง
ได้ไหมลูกได้ไหม
ว่าอะไรวะ
อ่าเรา เราดันเลย ครบไหมของแต่ละคนครบไหมคะ อ๋อใกล้แล้วลูกใกล้แล้วโอเคใกล้แล้ว
ก็ใกล้แล้วๆผมก็ยังเลย
ใกล้แล้วค่อย ก็พยายามลูกเราใช้ความพยายามเนาะ อ่าเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะช่วยคนละฟองนะที่เหลืออีกฟองหนึ่งก็ทำกันเองโอเคไหมโอเคไหม อ่า เนี่ยวันนี้เราจะได้ไข่กลับไปฝากแม่ด้วย โอเคไหม
ใส่แล้วไปนั่งโต๊ะเลยนะเจ้า
อ่าใส่แล้วไปนั่งโต๊ะค่ะ
เสร็จแล้วนักเรียนไปไปนั่งที่เดิมรอเวลานะคะ
ไปเลยลูกไปเลย
ไอ้กูแปมไม่ยอมเลยเอาสีชมพูจะได้ใช่ไหม
มีหน้าแหมเหรอ
มี
เอามาแหม
อยู่บนเลย
กูไปสีเหลืองแล้ว
ตัวนี้อ่ะ
เออมีอยู่
เนี่ย
ไปน้ำตาลแล้ว สีชมพูบกหมด
อืม
แห้งหมด มันบก
บกก็คือมันไม่ลงน้ำใช่ไหมมันชื้นใช่ไหม
อืม มันแห้งเหือดหมด
เทใส่สีชมพู
สีชมพูนี่ทำมาจากอะไรนะ แกนฝางค่ะ ไม่แกนฟางนะบ่จะเอาแกนฟางมาน่ะ เราเอาแกนฟาง ไม่แกนฟาง
ต้นต้นต้น
เดี๋ยว
ใส่อะ
แล้ว